อิทธิพลคุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ประสานติดต่อขอมอบตัวสู้คดีปฏิบัติหน้าที่มิชอบแล้วหลังมีข่าวหลบหนีออกนอกประเทศ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช นายนิวัติชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการปปช.เปิดเผยถึงกรณีนายอิทธิพลคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม รมววท หลบหนีหมายจับคดีออกใบอนุญาตสร้างโครงการวอเตอร์ฟรอนต์หาดพัทยาจังหวัดชลบุรีมิชอบเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกเมืองพัทยาซึ่งล่าสุดทราบมาว่านายอิทธิพลได้มีการประสานเพื่อติดต่อเพื่อจะขอมอบตัวแล้วแต่ไม่ทราบว่าอดีตรมววัฒนธรรมจะมามอบตัวกับหน่วยไหนอาจจะเป็นศาลหรือไม่เพราะเป็นผู้ออกหมายจับเลขาธิการปปช.ระบุทั้งนี้นายอิทธิพลคุณปลื้มอายุ ห้าสิบ ปีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและอดีตนายกเมืองพัทยาผู้ต้องหาที่หลบหนีหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสองกรณีพิจารณาออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารแบบอหนึ่ง เลขที่ เจ็ดร้อยทับสองห้าห้าหนึ่ง ลงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้แก่บริษัทบาลีไฮจำกัดเพื่อก่อสร้างอาคารโครงการวอเตอร์ฟรอนต์บริเวณเชิงเขาพระตำหนักเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีไม่ถูกต้องตามกฎหมายโดยคดีนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.ได้ยื่นขออำนาจศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสองออกหมายจับผู้ต้องหารวมทั้งสิ้นสามรายประกอบด้วยนายอิทธิพลคุณปลื้มนายพิเชษฐ์อุทัยวัฒนานนท์และนายวิทยาศิรินวรชัยตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสองที่จ ศูนย์จุดสองสาม ถึง ยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามลำดับในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด มีรายงานว่านายอิทธิพลคุณปลื้มหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าจะถูกเจ้าหน้าที่ขอศาลออกหมายจับช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาได้ชิงเดินทางออกนอกประเทศไปก่อนโดยนายอิทธิพลคุณปลื้มได้เดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิปลายทางประเทศกัมพูชาเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนนายวิทยาและนายพิเชษฐ์ผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับในคดีนี้ด้วยกันนั้นพบว่าเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้หลบหนีไปก่อนหมายจับจะออกสองวันด้วย